ไอ้นี่ใช่ไหมที่ติดตั้งแต่ตอนนั้น
อืม บัญชีหนังหมาเลยจังหวะนี้
อ๋อ กูจำได้แล้ว โอเค กูเลิกเล่น
อะไรอะไวเกิน
อ้าว โอเคกูจำได้แล้วเลิกเล่นนี่
เออ หรือไม่จริงอะ คืออะไรวะ
ตอนนี้นี่เกมนี่ไงแบนไม่แบนไฟก่อนวะ
แบนไปก็ต้องมาสู้กับมันอีกอยู่ดี แบนตัวที่มีทอร์นาโดน่าจะดีนะ
นั่นดิ นี่ไงแม่งมาแล้วเนี่ยดราก้อนไฟ เกียร์ที่พี่ว่าไม่ชอบใช้ด้วย
ใช่ ของดี
ไม่เอาสโมกคนนี้วะ
ผมทำให้เร็วแคงเอ็มเอ้ยเร็วแคงเออคลาสสิก
เฮ้ยมันหลอกล่อเฮ้ยเข็มชี้แม่ง
เป็น เป็นเลเวลสาม เอ้ยอะไรนะว่าขั้นสามแล้ว
โอ้ ลดพลังงานไม่ได้
โอ้ย อ๋อมีชุดก่อนในบูมันพี่รถ
ลดได้แต่เสือกไม่ติด สแนร์
นั่นดิแกล้งป่ะเนี่ยเอ้ย
ถูก เรียบร้อย
นี่ไง
<coughs>
กระจูหักแน่มึง
ไข่ของฉัน กระจูหักด้วยเหรอวะ
อย่างเงี้ย
ดักไว้ก่อน เหี้ยนี่
มันชอบหลอกล่อใช่ไหม
เออ มันชอบหลอยตูดเนี่ย ไฟกู๊ดเนี่ย
อ้าวนี่ก็อันนี้ก็ลูกแข่งคู่ไหมเหรอ
แต่ตายก็ระเบิดตัวเองตัวเนี้ย
จูหักแน่ จูจูเหี่ยวแน่
<chuckles> เกี่ยวอะไรวะ
<laughs> ใช้สวน
กล้าดียังไงลีโอ
เฉียโด
ถึงมาให้พลัง ต้องมายืมพลังปีศาจอย่างฉัน
เรียกวีโอไม่แอบแอบแอบ
เพราะผมเคยชั่วมาก่อนผมเคยดึงกางเกงเพื่อนจากในห้องน้ำ
เออ เหี้ยเนี่ย
เกียร์อะไรวะดิสเบลอ๋อดูแลเกียร์นั่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ไอ้พี่รถเราเราต้องทำให้เขาแพ้เว้ย
ไม่ได้ดิ มันเสียชื่อเราหมด เราเล่นต้องห้ามแพ้ มันจะผ่านอย่างเดียว ผ่านแล้วเอาเงินมาเว้ย เอาคอยมา
ลงบัญชีหนังหมาไอ้เกียร์มันระดับเอ็กซ์นี่ว่ะ
เกือบแล้วเมื่อกี้
แอะ
โปรแล้ววะโปรเพลเยอร์เหรอพี่รถ
อืม ถูกต้อง อย่าบอกว่าโปรเกมก็พอ
<laughs> ไม่ไม่ใช่โปรเกมหรอกเออเกมเมอร์ลิง
โปรเกม ทำไมไม่ชอบชอบใช้ด้านหนึ่งวะ
ดีแล้ว ทอร์นาโดท่าสองมันหนักมากเลยนะ
อุ้ยเหี้ยเจ๊เหี้ยเจ๊มา
กูจะแพ้แล้วเนี่ยลีโอ
ดูเลือดเจ๊ด้วย
เอ้ยขอขึ้นดวงหน่อย
เออจะว่าไปอะ ไอตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายซะ
ตัวอะไร
ไอ
จอนนี่
น่าจะแบนไอ้นั่นน่ะ
เจชี้เหรอ
ใช้ดีเปล่าวะ
ไปกอดใช้เลยเสียงดวง
ไม่ใช้แล้วกัน
ยศกัน
ออเตอร์
สวยอีกนิดเดียวเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย ยังได้
ลงบัญชีนางหมา ลงบัญชีนางหมาแล้วก็ให้ตังค์เหมือนเดิมนะฮะ
เรียบร้อย เออ รอบนี้จะเอาเงิน
ให้ตังค์
เอาเงินเท่าไหร่ บอกมาเลย เดี๋ยวเซ็นเช็คให้
หนึ่งบาทพอ
เอาไปสองพันพอเว้ย สองพัน สองพันสองพัน
หนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาท
ไอ้ห้าพัน
ตัดต่ออีกสี่เซตเลยพี่โอ๊ต
ไม่ได้ต้องไปเล่นเองเว้ย
ไปเล่นเอง นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม คำพูดไม่ตรงเดียว
เออ นี่เจอลุงด้วย เนี่ยเอารหัสคืนไปแล้วมาเล่นให้ดูด้วย
คาบาว
ได้ครับเดี๋ยวขอเช็ดเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน
บาว
ไอ้เหี้ยอย่างเร็วเลยนะ
เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน
บาว